ในส่วนของทางกองทัพภาคที่ 3 ได้มีการจัดฝึกอบรมหลักสูตร ยกระดับฝีมือพลประจำเครื่องมือทางการช่างสำหรับทหารกองประจำการนะคะในสังกัดกองพลทหารม้าที่ 1 จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กองทัพภาคที่ 3 โดยทางกองพลพัฒนาที่ 3 ได้มีการจัดทำเป็นการฝึกอบรมหลักสูตร การฝึกยกระดับฝีมือพลประจำเครื่องมือทางการช่างสำหรับทหารกองประจำการ ให้กับทางกำลังพลในสังกัดกองพลทหารม้าที่ 1 ที่มีความสนใจค่ะ และก็มีทักษะพื้นฐาน เคยผ่านการทำงานกับเครื่องมือช่างมาก่อน ซึ่งหลักสูตรในการฝึกอบรมค่ะ จะประกอบไปด้วยทักษะการขับ และบังคับรถแบ็คโฮการขับรถแบ็คโฮรถไถและรถบรรทุกขนาดใหญ่ เพื่อเป็นการสร้างทักษะวิชาชีพอย่างมีมาตรฐานแก่กำลังพล ซึ่งนอกจากจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการปฏิบัติภารกิจของหน่วยได้แล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีประสบภัยในพื้นที่ต่างๆค่ะ ยังเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะฝีมือ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานอีกด้วย จนสามารถนำไปประกอบอาชีพหลังปลดประจำการได้ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ให้มีรายได้ในการเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ทดสอบขับรถแทรกเตอร์เลย
ค่ะ
นะฮะ